ท่านที่เคารพครับ นี่คือสารสวนชนชิดสิกิจใจ สารวันนี้ นำข้อคิด มาเรียนฝากท่านที่เคารพ ตรงกับวันที่ 16 มกราคม ถือเป็นวันครูนะครับ หลายท่าน คงไปประกอบพิธี กราบไหว้บูชาครู ในวันนี้นะครับ อยากจะเรียนว่า เรื่องของการประกอบพิธีนี้ เป็นเพียงพิธีกรรม เป็นเพียงพิธีกรรม ของผู้ที่เป็นศิษย์มีครู แต่ถ้าจะให้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่แท้จริงนั้น จะต้องทำให้บริบูรณ์ นะ นั่นหมายถึงการ ตระหนักรำลึกถึงพระคุณของครู แล้วก็ ยังไม่พอ ยังต้องแสดงออกถึงความกตเวทีคือการตอบแทนคุณด้วยนะครับ ไม่มีอะไร ที่ผู้เป็นครู จะภูมิใจยิ่งไปกว่าการ แสดงออกถึงความ ตอบแทนคุณนะ <laughs> รู้คุณ แล้วตอบแทนคุณนั่นจึงจะ เป็นการทำหน้าที่ของศิษย์ที่สมบูรณ์แบบนะท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ สารวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความกตัญญูกตเวทีของผู้ที่ มีครูทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆขึ้นมา จนถึงแก่เฒ่าชราล้วนแต่ มีครูทั้งสิ้น <laughs> ไม่มีใครจะไม่มีครูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ครูเราภูมิใจ เราจะต้องรู้จัก ตอบแทนคุณนะครับ อยากจะเรียนว่าความกตัญญูกตเวทีนี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ว่านั่นคือเครื่องหมายของคนดีอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนดี ให้มาดูที่ความกตัญญูกตเวทีคือรู้คุณแล้ว ตอบแทนคุณนั่นแหละจึงจะเป็นบุคคลที่ดีจริงนะครับ ทุกคนมีครู คนแรก คือมารดาบิดานะคนที่สองได้แก่ครูในโรงเรียน นะตั้งแต่ ปฐมวัยไปจนถึงมหาวิทยาลัย เป็นครูบุคคลที่สองนะครับ ครูบุคคลที่สามเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้ความรู้ให้ข้อคิด เสริมสร้างเรื่องสติปัญญา พัฒนาเรื่องของ จิตวิญญาณ นั่นก็คือพระสงฆ์องค์เจ้า นะครับ พุทธสาวก ทุกรูปทุกองค์ ไปจนถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นครูผู้ที่ ชี้ทางแห่งแสงสว่างอย่างแท้จริง นั่นครูมีหลายประเภท เพราะนั้นเราเป็นศิษย์มีครู ต้อง ตระหนักถึงครู ทุกระดับชั้น ตั้งแต่มารดาบิดาขึ้นมาจนถึง ครูบาอาจารย์ในโรงเรียน ตลอดถึงพระเจ้าประสงค์ซึ่งเป็นครูทางด้านของจิตวิญญาณ เพราะนั้นเราจะเป็นคนกตัญญูที่แท้จริงนั้น ต้องทำให้ ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นครู ชนิดไหน เราจะไม่ไปดูหมิ่นดูแคลนคุณครู แม้บางสิ่งบางอย่างบรรดานักเรียน ที่อยู่ในโรงเรียนในห้องเรียน บางครั้งอาจจะไม่พอใจครูคนนั้น ไม่พอใจครูคนนี้ อย่าไปคิดดูหมิ่นดูแคลนคุณครูเป็นอันขาด เพราะว่า ท่านคือ ครูผู้ให้วิชากับเรา เพราะนั้นเราต้องเคารพนับถือนะครับ อย่าคิดว่า ครู เป็นเพียงลูกจ้าง ใครคิดว่าครูเป็นเพียงลูกจ้างนั้น โปรดคิดใหม่นะครับ คุณครูไม่ใช่ลูกจ้างของใคร นะครับ แน่นอน คุณครูทุกท่านนั้นย่อมต้องมี เงินเดือนประจำแต่นั่นถือเป็นสิ่งตอบแทนที่ผู้ที่ทำหน้าที่ครูควรจะมีควรจะได้ แต่วิชาความรู้ที่คุณครูมอบให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานั้น มันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ ที่ลูกศิษย์ลูกหานั้น ได้สติปัญญาได้ความรู้จากครูนั้น ใช้ไปจนตลอดชีวิต แม้ ชีวิตสิ้นไปแล้ว องค์ความรู้ที่ครูมอบให้นั้น มันก็ยังไม่จางหายไปไหน เนื่องจากว่าคนรับความรู้ไปจากครูนั้น จะต้องไปบอก ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาต่อไป องค์ความรู้ของครูมันจึงกระฉ่อนไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ดุจดังเช่น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์จะ ดับขันธ์ปรินิพพานไปหลายร้อยและพันปี องค์ความรู้ของพระองค์ ยังคง แผ่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก เพราะนั้นความรู้นั้นมันไม่ได้หายไปไหน เป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศเลอไปยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นวัตถุ เพราะนั้นพระคุณครู จึงยิ่งใหญ่ ทุกคน ถ้าเราตระหนักถึงคุณครู โลกนี้ จะอยู่เย็นเป็นสุข โลกร่มเย็นได้ เพราะ ศิษย์มีครูเคารพครูกตัญญูครู ท่านอย่าลืมว่าคนในยุคนี้ เป็นครูซึ่งกันและกันทั่วโลก <laughs> โดยเฉพาะโลกยุคโซเชียลเนี่ย โอ้โห ไปคลิกดูทาง YouTube ไปคลิกดู Facebook ไปคลิกดู มุมไหนของ จอ iPad จอ iPhone มันเป็นเรื่องของการตีแผ่ความรู้ ต่อผู้คนทั่วโลก เพราะนั้นเราจึงมีครูกันอยู่ทั่วโลก มันไม่เฉพาะครูอยู่ในโรงเรียน อย่าเข้าใจผิดว่าครูจะต้องอยู่ในโรงเรียนเท่านั้น ครูมันเป็น ครูเราเป็นครูซึ่งกันและกันอยู่ ทั่ว ทุกมุมโลก เพราะนั้นถ้าเรารู้ตระหนัก ถึงครูที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เราระลึก ถึงกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน บูชาซึ่งกันและกัน โลกนี้ทั้งโลกจะอยู่เย็นเป็นสุข มันจะไม่มีใครเป็นศัตรูใคร นี่เห็นไหมเห็นไหมกตัญญูมันจะช่วยให้โลกนี้ร่มเย็น ใครเป็นคนเนรคุณ ความวิบัติจะตามมา ดุจดังที่ท่านทั้งหลายเคยได้ติดตามเรื่องของรามเกียรติ์ตอนศึกทรพี ทรพีนี่ เป็นอุทาหรณ์ชี้ชัดว่า คนเนรคุณ คนฆ่าพ่อตีแม่ ประนามหยามเหยียบครูบาอาจารย์ ไม่ให้เกียรติไม่เคารพ ไม่นับถือพระเจ้าพระสงฆ์ ไม่เคารพผู้แทนของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆในโลก ถ้าใครเป็นคนเนรคุณแล้วจะต้องถึงจุดจบดุจดังทรพี <laughs> ท่านคงเคยได้อ่านเรื่องทรพีนะ เขาเกิดมาแล้วเขาก็ไปวัดรอยเท้าผู้ที่เป็น บิดา รู้ตนเองนั้น รอยเท้าเท่ากับพ่อ แล้วก็ไปท้าตีท้าต่อย ต่อสู้กับผู้เป็นพ่อของตนเอง ซึ่งเป็นผู้ที่ให้กำเนิดตนเองมา สุดท้าย ปลิดชีพ ทรพา ซึ่งเป็นพ่อตนเอง ฆ่าพ่อและไม่พอยังไป ท้าตีท้าต่อยบุคคลอื่นๆทั่วไปหมด สุดท้าย ไปต่อสู้กันกับพาลี สู้กันอยู่นาน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่สุดท้ายพาลีก็ออกอุบายบอกว่า เอ้ยไอ้เจ้าควาย เจ้าทำไม เก่งกาจอย่างนี้วะ หรือเทวดาองค์ไหนช่วยเจ้า เขาประมาทในคุณแม้แต่คนที่ช่วยดูแล ประกาศออกไปบอกว่าเราเก่งเองไม่มีเทวาอารักษ์องค์ไหนมาช่วยเรา เขาสองข้างของเรา ศักดิ์สิทธิ์ เราเก่งเอง <laughs> บรรดา ทวยเทพที่รักษาเขาอยู่ว่า เลิกดูแล เลิก ปกปักรักษา สุดท้าย ทรพีก็ หมด ผู้ที่จะมาดูแล พาลีรู้ว่า ทรพี เป็นผู้ที่เนรคุณอย่างแท้จริง บัดนี้กำลังลดลงเพราะไม่มีใคร ดูแล รักษา ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ พาลีจึงปิดชีพ ทรพีได้อย่างง่ายดาย นี่คือเป็นอุทาหรณ์ชี้บอกว่าใครผู้ใดเป็นคนเนรคุณแล้วชีวิต จะสูญสิ้น จะไม่รับความรุ่งเรือง ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ทำมาหากิน ก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ทุกอย่าง จะจบลง อย่างสิ้นเชิง ด้วยผลของการเป็นคน เนรคุณ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ท่านอย่าลืมนะว่า คนเนรคุณไม่มีทางที่จะอยู่เย็นเป็นสุข กตัญญูกตเวทีคือการต่อชีวิต ให้ก้าวไปอย่างรุ่งเรือง มีความสุข ความเจริญ ด้วยอำนาจของ ความ กตัญญูกตเวทีนี่คืออาจารย์สวนจันจิต ที่เกียรติใจวันนี้ ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ตามชม ขอทุกท่านจงโชคดี มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าในชีวิต ทุกท่านทุกคนขอบพระคุณครับ